ครับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับในช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ของเราวันนี้มาคุยกันเรื่องของภาคธุรกิจกันบ้างนะหอการค้านี่เขาเรียกว่ามีย่อยมาก็คือ
อืม
YEC นะครับจะจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ภาคใต้ครั้งที่ 14 @สุราษฎร์ธานีขึ้นวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากคุณสสิทธิ์ปัญจคุณาธรกับประธานกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่เราเรียกว่า YEC หอการค้าสุราษฎร์ธานีครับอีกหนึ่งท่านครับคุณอนักกนกวิจิตรกับรองประธานนะครับกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่ YEC เหมือนกันนะครับหรือคุณเปาโลนั่นเองนะครับนะวันนี้ในการขับเคลื่อนเป็นผันพลือ YEC คืออะไรนะครับได้รับเกียรติจากทางสองท่านครับสวัสดีครับต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอกันนะครับวันนี้เนี่ย
ะ อืม
ก่อนอื่นเลยทำความรู้จักนิดนึงก่อนครับท่านประธานครับ YEC คืออะไรครับ
ก็ YEC นะครับ YEC ย่อมาจาก Young Entrepreneur Chamber of Commerce นะครับก็คือ
ครับ
2 คำแรกเป็น Young Entrepreneur นะครับ ก็คือเป็นกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับสำหรับคำหลังก็คือเป็น
อืม
Chamber of Commerce
ครับ
นะครับ ก็เป็นคำที่สื่อถึงหอการค้านะครับง่ายๆเราก็คือเป็นกลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับ
อืม
ภายใต้หอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ อืม
เราก็มีการรวมกลุ่มคือจุดประสงค์หลักมี 3 ข้อนะครับ ข้อแรกเนี่ยเราก็พัฒนาสมาชิกของเรานะครับ ก็คือเรามีการจัดกิจกรรมให้ความรู้เพื่อพัฒนาขีดความสามารถทางการแข่งขัน
ครับ
ให้กับสมาชิกนะครับ แล้วก็ในเรื่องที่2นะครับเราก็พัฒนาองค์กรของสมาชิกนะครับเรา
อืม
เป็นตัวแทนนะครับของเพื่อนๆในการรวมกลุ่มเข้าไปเจรจาต่อรองกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับ กลุ่มและองค์กรของเพื่อนๆเรา แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญนะครับที่
อืม
ค่ะ
ขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
อื
อืม
ม
ตอนนี้กลุ่มของเราสมาชิกมีประมาณกี่คนได้คะ
ตอนนี้เรามีที่สุราษฎร์เองเนี่ยเรามีทั้งหมด 160 คน
โอ
นะครับผ้ม
ครับ
แล้วคราวนี้อยากจะทราบว่าทั้ง160คนเนี่ยแหละค่ะจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างถึงจะเข้ามารวมกลุ่ม
อืม
YEC ของเราได้คะท่านรอง
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับอายุต้อง20 25ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
อืม
ถึงอายุไม่เกิน45นะครับก็เป็นทายาทธุรกิจนะครับหรือทำธุรกิจในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
อืม
อ๋อต้องอยู่ในสุราษฎร์ด้วย
ใช่ครับก็คือ YEC มีทุกจังหวัดนะครับแต่ว่า
อืม
อืม
ของ YEC สุราษฎร์ธานีต้องทำธุรกิจที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
อืม
อืมบทบาทหลักของพวกเราคือเหมือนที่ท่านประธานบอก
ใช่ครับรวมตัวกันพัฒนาองค์กรพัฒนาช่วยกันพัฒนาขับเคลื่อนโครงการต่างๆของทางจังหวัดเนี่ยครับก็คือเหมือนแบบ160
อ๋อ อืม
ธุรกิจครับก็มาจากหลายหลายอุตสาหกรรมมากเลยครับจะเป็นท่องเที่ยวการขนส่งค้าขายทุกอย่างเลยครับ
อืม เรามีวาระหรือมีอะไรไหมครับว่าต้องอยู่กันกี่วาระอะไรยังไงครับ มี
ของสั้น
อ๋อสำหรับในเรื่องของสมาชิกนะครับเราก็จะ
ค่ะ
มีการต่ออายุสมาชิกในทุกๆปีนะครับก็
อืม
อืม
หมายความว่า160 คนเนี่ยก็จะเป็นการต่ออายุของสมาชิกปีนี้หมายความว่าเรา active ทั้งหมด160 คน
อ
อืม
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเราคำว่าYEC
ืม
เนี่ยอย่างที่คุณอนักบอกนะครับว่าเรามีเครือข่ายนะครับ
ค่ะ
อืม
จากหอการค้าอยู่ทั่วประเทศประมาณ 140,000 รายแล้วก็เป็น YEC เนี่ย 7,000 รายนะครับทั่ว
อืม
อืม
ประเทศเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์นะครับกับเพื่อนๆนักธุรกิจรุ่นใหม่
อืม
อืม
ทั่วประเทศเลย 7,000 กว่าคน
อื
นะครับ
ม
ค่ะ
อันนี้อันนี้กี่ปีแล้วผมว่าเรารวมตัวกัน
ก็
สุราษฎร์เรา10
มา
ปีแล้วครับ
10 ปีแล้ว
ใช่ครับ
10 ปี
โอ้โห
10 ปีแล้วครับ
แล้วครับ
ถือว่านาน
โอ้เติบโตเลยนะฮะ10
ใช่
ใช่
ปี
ครับ
ค่ะคราวนี้เมื่อกี้ท่านประธานบอกแล้วว่านอกจากกลุ่ม YEC เนี่ยเรายังมีการร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆเดี๋ยวอยากจะให้ยกตัวอย่างให้ฟังว่ามีภาคส่วนไหนบ้างที่เราได้ร่วมมือกันขับเคลื่อน
อืม
ครับก็จริงๆแล้ว YEC นะครับอย่างที่เรียนไปนะครับก็
ค่ะ
YEC เป็นส่วนหนึ่งของหอการค้านะครับหอการค้าพันธกิจสำคัญก็คือในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ
ครับ อืม ครับ
ในกลไกการพัฒนาเศรษฐกิจของหอการค้านะครับก็ เราจะมีกลุ่มที่เรียกว่า กกลนะครับกรรมการร่วมรัฐ
อ๋อ เอกชน
เอกชนนะครับก็ในกลุ่มนี้ครับหอการค้าก็จะเป็นกรรมกา
อืม
อืม
รอยู่กรอนะครับ หอการค้ามีตัวแทนเป็นนั่งเป็นกรรมการในการเป็นกระบอกเสียงนะครับของภาคเอกชนที่เข้าไปให้ความเห็นแล้วก็คำแนะนำต่างๆในการจัดทำโครงการเพื่อพัฒนาจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะครับเราก็
อืม อืม
อืม
จะเป็นส่วนหนึ่งในกลไกตรงนั้นนะครับ
ครับพอยกตัวอย่างนะครับที่ผ่านมามีเป็นอะไรบ้าง
ก็ในเรื่องที่ผ่านๆมานะครับอย่างสุราษฎร์ธานีตอนนี้เป็น MICE City นะครับ MICE City ก็
อ่า
ค่ะ
คือ MICE นะครับเป็นเรื่องของ
อืม
Meeting Incentive
อืมอืม
Convention แล้ว Exhibition นะครับเป็น
ครับ
เมืองสำหรับการจัดประชุมประจำภาคใต้ตอนบนนะครับก็ในส่วนนี้เราเมื่อเราได้รับการแต่งตั้งเป็น
อืม
MICE City นะครับเราก็มีโอกาสที่จะ ดึงนะครับการจัดประชุมนะครับแล้วก็
อืม
ทั้งภาครัฐเอกชนเนี่ยมาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ก่อนใครนะครับแล้วก็
อืม อืม
ในการที่จะดึงคนเข้ามาในพื้นที่เนี่ยแน่นอนก็คือเกิดเม็ดเงินหมุนเวียนภายในจังหวัด
อืม ครับ
ที่มากขึ้น
อืม
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
10 ปีนี่เข้มแข็งนะครับท่านรอง
เข้มแข็งมากครับมากๆเลยครับแล้วจำนวนสมาชิกก็เพิ่มขึ้นด้วย
อืม อืม
อืม
ครับทุกๆปี
นั่นหมายความว่าเราไม่ได้จำกัดจำนวนสมาชิกว่าจะต้องอยู่ที่เท่าไหร่
นะครับ ไม่ได้จำกัดครับเมื่อวานคุยกับ ประธานอดีตประธานนะครับเขาบอกว่าเริ่มต้นปีแรกเนี่ยมีสมาชิกแค่10กว่าคนเองครับ
อ
อื
ื
ม
ครับแล้วตอนนี้ก็มี160กว่าคนแล้ว
ม ก็เติบโตขึ้น
ใช่ครับ
ครับ
เรื่อยๆอืมค่ะ
ประธานวาระกี่ปีครับ
2 ปีครับ
2 ปีก็หมุนกันมานะครับตอนนี้
ครับผม ใช่ครับ
นี่ท่านประธานกี่ปีแล้วคะเนี่ย
กำลังจะครบแล้วครับ
อ๋อ
กำลังจะครบถ้าอย่างนั้นหมายความว่าต้องมีการเลือกตั้งหรือเหมือนที่เราเคย
อ่า เลือก
มีการเลือกตั้งครับ
อืม
อืม
ก็ตามกฎเลยครับตามกฎที่คล้ายๆหอการค้าก็มีการเลือกตั้งประธานหอการค้าประธาน YEC ก็มี
ประธานประธาน
อืม
การเลือกตั้ง
อืม
ลักษณะเดียวกัน
ประธานใหม่ ลักษณะเดียวกันใช่ครับ
อืมค่ะ
ผมเห็นก่อนหน้านี้YEC ก็ไปทำเรื่องของอะไรนะสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์นั่นนะ
ใช่ครับ
อ๋อเราอยู่เบื้องหลังหลายงานมากๆเดี๋ยวพอจะยกตัวอย่าง
ใช่ครับ
อืม
ให้ฟังได้ไหมคะในสุราษฎร์
ก็อย่างงานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์เองเนี่ยหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบก็คือหอการค้านะครับเป็น
ค่ะ
host หลักเป็นแม่งาน
อื
อืมอืมอืม
หลักเลยนะครับ
ม
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
ในงานนะครับก็จะมี เพื่อนๆ YEC นะครับ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมนะครับ
อืม
ก็เรียกได้ว่าเราทำกันมาร่วมกับหอการค้ามาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 20 กว่าปีแล้วครับ
อืม
อืม
ก็อยู่เขาเรียกว่าในกิจกรรมต่างๆงานต่างๆของสุราษฎร์ธานีก็มีเรานี่แหละอยู่เบื้องหลังคอยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะแล้วก็เหมือนที่บอกค่ะว่า
นะครับ ครับ
YEC เรามีทุกจังหวัดเลยแล้วก็แต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะอย่างสุราษฎร์จังหวัดใกล้เคียงหรืออื่นๆเนี่ยเรามีการสานสัมพันธ์หรือว่ามีการ พูดคุยกันเพื่อที่จะพัฒนาเศรษฐกิจยังไงบ้างค่ะ
ครับก็แน่นอนครับเรา หอการค้านะครับหรือ YEC Thailand เนี่ยครับก็จะมีการจัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ TCC Connect หรือการ
อืม
สานสัมพันธ์ภาคใต้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือจะรวมกัน14 จังหวัด แล้วก็มีจังหวัด จากภาคอื่นๆมาด้วยนะครับ
อืม
ก็เหมือนงานที่เรากำลังจะจัดเนี่ยครับ
อ่
ครับ
วันที่
า
16 ถึง 18
งั้นเล่าให้ฟังเลยค่ะว่า
อ๋อ
ครับ
กิจกรรมครั้งนี้เป็นยังไงบ้างจัดที่ไหนยังไงคะท่านรอง
ครับก็วันที่ 16 ถึง 18 นี้นะครับก็จะเป็น
ครับ
งานจัดสานสัมพันธ์ภาคใต้นะครับที่ สุราษฎร์ธานีเป็นผู้จัดนะครับก็
อืม
นานๆทีเราจะได้มีโอกาสเป็นผู้จัดนะครับก็คือ 8 ถึงกับ 10 ปีนะครับ
อืม
ก็เนี่ยครับก็จะมีจากแน่นอนครับ 14 จังหวัดภาคใต้นะครับแล้วก็จากภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางก็จะมาร่วมงานด้วยครับก็คือ
อืม ครับ
อืม
ตัวแทนของแต่ละ YEC
อ๋อแสดงว่าปีที่ผ่านมานี่อาจจะไปจัดที่จังหวัดอื่น
ใช่ครับ
อ๋อแต่ปีนี้สุราษฎร์เราเป็นเจ้าภาพ
เอ๊ะ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เห็นที่ภูเก็ตนี่คืออันเดียวไหมครับ
ที่ภูเก็ตใช่ไหมครับใช่ครับ
งานเดียวกันครับใช่ครับ
อ๋
อ
ใช่ครับ
อื
มอ่ะ
ไม่จัดแบบนั้นแต่ว่าครั้งนี้สุราษฎร์เป็นเจ้าภาพ
ใช่ครับ
อืม
กำหนดรายละเอียดไว้ยังไงบ้างครับการจัดในครั้งนี้
ก็วันที่ 16 นะครับก็จะเป็นการ ice breaking นะครับก็คือคนที่ไม่เคยรู้จักกันก็จะรวมตัวแล้วมา
อืม
ละลายพฤติกรรมกันครับ
อ่า
ครับ
นะครับวันที่ 2 ก็คือวันที่ 17สิงหาเนี่ยครับเราก็จะพาไปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเขื่อนเขาศกแล้วก็มันมี3
ค่ะ
รูทนะครับแล้วก็รูทสุดท้ายเนี่ยครับก็เป็นเที่ยวในเมืองเมืองเก่าร้านอาหารในเมืองนะครับแล้วก็ไปไหว้ตามวัดนะครับ
อืม ครับ
อืม
แล้วก็วันที่4ก็เอ้ยวันที่3โทษทีครับวันสุดท้ายก็คือมีกิจกรรมในเมือง
อื
ครับแล้วก็
ม
กิจกรรมแน่นทุกวัน
ใช่ครับแล้วก็บางคนเขาก็อยู่ต่อครับเดี๋ยวจะไปเกาะพะงันไปฟูลมูนบ้างบางคนก็จะไปเที่ยวต่อ
อืม อืม
อืม
นี่แหละค่ะเหมือนที่ท่านประธานแล้วก็ท่านรองบอกนะคะว่าเนี่ยกิจกรรมนี้พอมันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะแน่นอนว่าต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเดี๋ยวเบื้องต้นถามก่อนว่าเราได้มีการคาดการณ์ไหมคะว่าจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมจากทั่วประเทศเลยประมาณกี่คนคะ
อืม
งงอันนี้
ตอนนี้ก็ประมาณ 400 คนนะครับมีกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่มาเข้ามาประมาณ
อืม
400 คนเราคาดการณ์ว่า
ค่ะ
ภายใน 3 วันเนี่ยแน่ๆเลยคือผลประโยชน์ทางตรงเนี่ยก็จะมีเงินเข้ามาในพื้นที่ประมาณ
ครับ
ค่ะ
เกือบ 3 ล้านบาทนะครับผม แล้วก็จริงๆแล้วไม่เพียงแค่นั้นนะครับ
อืม
ผลประโยชน์ทางอ้อมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นก้อนที่ใหญ่กว่าเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การที่มีนักลงทุนแล้วก็ผู้ประกอบการเข้ามาในพื้นที่เนี่ยหมายความว่าเรามีโอกาสได้โชว์ของโชว์
อืม ครับ อืม
อืม
ศักยภาพของพื้นที่บ้านเรานะ
อ่าครับ
ค่ะ
ครับที่เขาจะหาโอกาสเข้ามาลงทุนในพื้นที่เราเพิ่มเติมแน่นอนว่าเมื่อมีการลงทุนเพิ่มเติมเนี่ย
ครับ
เศรษฐกิจก็จะหมุนเวียนรายได้ก็จะเข้ามาพื้นที่คนก็จะมีงานมากขึ้น
อืม
อื
นะครับ
อืม
ม ได้ทั้งทางตรงทั้งทางอ้อมแต่ทางอ้อมนี่คือดูเหมือนจะเยอะด้วย
อืม
เยอะเลยครับอันนี้ก็เป็นจุดประสงค์หลักๆเลยก็คือเหมือนเรามาโชว์ของบ้านเรา
เออ
3 วันเนี่ยนะครับ
อื
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ม
ใช้พื้นที่ที่ไหนนะครับอาจารย์โรงแรม
ก็หลักๆก็จะเป็นโรงแรมบรรจงบุรีนะครับแล้วก็มีโรงแรมร้อยเกาะนะครับผมก็จะเป็นพื้นที่หลักแล้วก็จะเป็น
ครับ อืม
ออกทริปต่างๆนะครับก็เราก็จะพาไปฝั่ง
อืม
คีรีรัตน์ฝั่ง
อืม
อำเภอพนม
ไปสัมผัสกับของดีสุราษฎร์นะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
เมืองขุนเขาฝั่งนู้นนะครับ
อืม
ก็สร้างความประทับใจนัก
ครับ
ท่องเที่ยวนะครับอ่ะนี่ก็คือกิจกรรมที่จะจัดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
นักธุรกิจรุ่นใหม่ที่จะต้องเข้ามาอยากให้ฝากนิดนึง
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของเราเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งของ YEC ต้องทำยังไงบ้างครับวันนี้
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ หลักๆเนี่ยเราจะใช้เพื่อนแนะนำเพื่อนกันเป็นหลักนะครับแล้วก็เพราะว่าเราก็เชื่อว่าเพื่อนที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
มีความน่าเชื่อถือได้นะครับก็เราก็ใช้เพื่อนแนะนำเพื่อนเป็นหลักเพราะฉะนั้นใครที่มีเพื่อนนะครับก็ลองสอบถามเพื่อนดูว่า
อืม ครับ
จะสามารถเข้าร่วมกับกลุ่มพวกเรายังไงได้บ้างก็จะมีกฎเกณฑ์ต่อๆกันไปเช่นการเข้าร่วมประชุมต้องครบกี่ครั้งเราต้องไปทำกิจกรรมด้วยกันมากเท่าไหร่
อืม อืม อืม
ถึงจะนับเป็นสมาชิกของเรา
อ่าครับผม
นะครับ
อืม
อ่ะมาอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทราบว่า
ค่ะ
YEC เองก็เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับนั่นคือ Asia Cross Country Rally 2024 ครับ
ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็
อันนี้ท่านรองครับ
คะอันนี้
ครับก็วันนั้นผมก็ไปแถลงข่าวนะครับ
ก็ไปแถ
อืม
ก็คืองานนี้เป็นงานใหญ่ระดับเอเชียเลยนะครับ
ลงข่าว
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับชาวสุราษฎร์ธานีให้มางานนี้นะครับเป็น
อืม
เจ้าภาพที่ดีนะครับเพราะงานนี้มีนักแข่งต่างชาติระดับโลกคือบินมาเลยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ทั้งแขกทั้งผู้สื่อข่าวแขกของทีมของแต่ละค่ายรถนะครับมาเกือบพันกว่าชีวิตครับ
อืม
โอ้
ใช่ครับ
มาทำอะไรในสุราษฎร์ครับ
ค่ะ
เขามา
สุราษฎร์เราเป็นพื้นที่ไหน
พื้นที่แข่งครับเป็น จุด
ทางผ่านหรือทางจุดปล่อยตัว
เป็นจุดปล่อยตัวและสตาร์ทเป็นสตาร์ทเลยครับ
จุดปล่อยตัวเลยเหรอครับโอ้ไป
อ๋อเส้นทางเป็นยังไงบ้างคะเส้นทางการแรลลี่
ก็เส้นทางก็คือเริ่มที่สุราษฎร์ธานีจบที่กาญจนบุรีครับ
อ๋อ
ครับแต่ก็คือเขาจะมีการปล่อยรถนะครับก็วันที่11
อืม
ตอนประมาณ2ทุ่มครับก็คือพิธีเปิดก็ทุ่มหนึ่งครับแล้วก็เริ่มปล่อยรถคันแรกเนี่ย
ครับ อืม อืม
ก็2ทุ่มจริงๆรถเนี่ยขบวนรถจะมาตั้งแต่ตรงไดมอนด์ มาเลยครับมาจอดเรียงกันที่สะพานนฤทธิ์นะครับตรงริม
ครับ อืม
อืม
น้ำ
อืม
ก็อยากเชิญชวนนะครับเผื่อมีโอกาสได้
<laughs>
ไปที่งานนะครับ
YEC เข้าไปช่วย
ก็
อืม
สนับสนุน
เราเป็น เรียกว่าอะไรครับเจ้าภาพร่วมครับ
อ่
ค่ะ
ก็คือ
า
พยายามลิงก์ระหว่างภาครัฐแล้วภาคเอกชนนะครับมาช่วยกันเป็น
อืม
จัดงานนี้ให้ได้
อ่
อืม
ครับ
า
จำนวนผู้เข้าร่วมเยอะไหมคะในครั้งนี้
โอ้โห
แค่แขกของทางค่ายรถกับ ต่างชาติมาก็พันกว่าคนแล้วครับแล้วของเราอีกหลายหลายร้อยครับ
อืม อันนี้เป็นรายการใหญ่ด้วยแล้วก็ที่สำคัญมีสื่อมาด้วย
ใหญ่มาก มีสื่อมาด้วยครับใช่ครับ
ในเอเชียมาด้วย
อืม
เผยแพร่ภาพสวยๆของบ้านเราไป
ใช่ครับ
นะครับอ่ะ
อืม
นี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่ฝากไว้นะครับแต่วันนี้เราอยู่กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
อยากจะถามเรื่อง เศรษฐกิจนิดนึงครับว่า
ครับ
สุราษฎร์ธานีเป็นยังไงบ้างอะ
สุราษฎร์ธานีเราเป็นยังไงเออแต่ท่านประธานกันเลย
ก็สำหรับสุราษฎร์ธานีตอนนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวตอนนี้ก็ ที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้สอบถามกับเพื่อนๆที่อยู่ฝั่งเกาะนะครับก็เห็นว่ามีอัตราการเข้าพักที่ตอนนี้เกือบเต็ม
อืม
เรียกได้ว่าตอนนี้การท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นหัวใจหลัก
อ๋อ ครับ
หัวใจหนึ่งของพื้นที่บ้านเรานะครับแล้วก็ในส่วนเรื่องของ
อืม
ผมอยู่ในฝั่งค้าปลีกเนาะ
ครับ
ฝั่งค้าปลีกเนี่ยตอนนี้เนี่ยตัวเลขก็กำลังไปได้ดีเหมือนกันนะครับก็ยังไงก็อยากให้
อืม
ชาวสุราษฎร์นะครับมาจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่กันเพื่อให้เกิดเม็ดเงินสะพัดในพื้นที่มากขึ้น
ครับ
นะครับ
อืมนะคะท่านรองสักนิดนึงค่ะ
ท่าน ท่านรองภาคขนส่งอะ
ครับเอาภาคขนส่งนะครับแล้วผมก็ทำท่องเที่ยวด้วยนะครับจริงๆ
เออ
เศรษฐกิจถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าก็ในเรื่องของท่องเที่ยวก็ดีขึ้นนะครับแต่แน่นอนครับปีนี้มันมีการขึ้นและลงแรงนะครับช่วง high season low season ซึ่งที่
อืม
มันเป็นอะไรที่เราวางแผนยากนิดนึงแต่ว่าพอ
อืม
อืม
กำลังจับตัวเลขทั้งผู้โดยสารทั้งต่างชาติที่เข้ามานะครับแล้วก็คนเดินทางท้องที่ท้องถิ่นด้วยครับแต่ก็
อืม
ขึ้นลงแรงครับ
ครับ
อ๋อ
นิดนึงวันนี้เนี่ยครม.เมื่อวัน
<laughs>
ค่ะ
อังคารที่ผ่านมาก็รัฐบาลพยายามจะผลักดันเรื่องของ ท่องเที่ยวอันนี้มองไงบ้างครับ
เรื่องของท่องเที่ยวผมว่าดีนะครับเพราะยังไงประเทศไทยก็คือ หนึ่งในที่ทำให้ GDP ก็เติบโตก็คือท่องเที่ยวนะครับผมว่าการผลักดันนะครับการวางมาตรฐานนะครับกับโครงระบบที่ดีนะครับก็จะดึงแล้วก็เพิ่มศักยภาพของท่องเที่ยวแล้วดึงนักท่องเที่ยวมาให้มากๆครับ
อืม อืม อ่า นโยบายฟิกวินนะครับท่านประธานครับ
อืม
ใช่ควิกวินครับเพราะว่าท่องเที่ยวเนี่ยมาถึงปุ๊บเงินเข้าประเทศเลยถ้าเกิดว่าเรา
อืม
กว่าถ้าเป็นเรื่องอุตสาหกรรมกว่าจะต้องสร้างโรงงานกว่าจะ
อืม
อืม
ติดต่อลูกค้ากว่าจะส่งออกเนี่ยกว่าจะได้เงินเนี่ยก็อาจจะต้องรอไปอีกหลายๆปีแต่นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาปุ๊บได้เงินเลย
ได้เงินเลยนะคะ
อ่า
ใช่
ประเทศไทยมีของดีอยู่แล้วไงครับ <laughs> ประเทศไทยมีของดี
ใช่นะคะอย่างกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นกิจกรรมสานสัมพันธ์ภาคใต้ในสุราษฎร์ธานีของเราก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นัก
ครับ
เป็นของดีนะ
ท่องเที่ยวมาปุ๊บได้ตังค์เลยเหมือนกัน
ครับ
ใช่
ให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
เออค่ะ
วันนี้ดีใจนะครับได้คุยกับคนรุ่นใหม่นะครับทั้งสองท่านนะครับคุณสสิทธิ์ ปัญจคุณาธรครับประธานกลุ่ม YEC สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็คุณอนัทนะครับกนกวิจิตรครับรองประธานครับขอบคุณมากให้เกียรติ
ค่ะ ขอบพระคุณทั้งสอง
ขอบคุณ
รายการ
ท่านเลยค่
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ